สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ อ.เดชขอนแก่นนะครับ พ่อเดชอยู่ในสายนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 79 นะครับ ตรงๆนะครับ ล่างให้ 16 มา 61 ครับ แตกบนแตกล่างนะครับ สูตรของพ่อนี่เป็นสูตรแต้มเด่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต้มบนแต้ม 6 7 กับ 9 ได้ 16 ได้แต้ม 6 นะครับ ล่างแต้ม 7 6 กับ 1 ได้ 7 นะครับ จะเป็นแต้มเด่น เด่นบน เด่นล่างนะครับ ตอนนี้พ่ออยู่ในสายนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ เอาสายด่วนมาแล้ว จะลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ต่องวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันจะมาตรงเลขดังอีกบ่ <laughs> ตอนนี้เลขดังออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาไปฟังไปชมนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหลายนะครับ อ.เดชขอนแก่นหรือพ่อเดชนะครับผม แตก 79 บนตรงๆ ล่าง 16 มา 61 นะครับ เป็นสูตรแต้มเด่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาตอนนี้พ่ออยู่ในสาย สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงพ่อ โชคหมานบ่ครับผม
เออ ก็พอได้ใช้ได้สอยนั่นละ
นะครับพ่อเนาะ
ครับ
เอา งวดนี้จังไดกะ
มันได้ออกตัวมักอยู่
ครับ เน้นให้คักเนาะพ่อเนาะ 79 กับ 15 นี่เนาะ
ครับ
มาตัวเน้น
เอามาเน้นๆ นี่แหล้ว
ครับ งวดนี้
มันไปตามแต้มมัน
ครับผม
แต้มเด่นอยู่ แต่ว่าตัวเลขมันบ่งาม
ตัวเลขบ่งาม
ครับ แต่ว่าแต้มมันเด่นอยู่
ครับ
แต่ว่าตัวเลขตัวมักมันคือบ่มาในนี้ว่าซั่นดอก ก็บ่กล้าจับมาใส่เนาะ มันก็สิบ่เป็นแต้มเนาะ
ครับ แต่ว่าตัวเลขบ่งามบ่พ่อ
ครับ
ลงไว้ก็ดีที่พ่อ
ฮะ
ลงไว้ก็ดีครับ FC เพิ่นได้ไปจอง หาฉลากกินแบ่งรัฐบาล หาลอตเตอรี่ไว้
คือมันสิออกจังซี่อีหลีบ่ว่าซั่นดอก
อันไหนก็พ่อ
คือมันสิออกตามมันจังซี่อีหลีบ่ บ่งามก็ได้ว่าซั่นดอก
<laughs> เอา ถ้าสูตรมา สูตรแต้มมา คันมันมาคือเก่าก็จะออกคือเก่าตัวพ่อ
ครับ เอา บาดนี้ว่าข้างบนก่อนเนาะ
ครับผม
ข้างบนนี่แต้มเด่นแต้มสองเด้อสองตัวบน
ครับ บน
ครับ
แต้มเด่นสอง
ครับ
ครับ
จับคู่ก็สิจับเบิด ว่าจะเป็นแต้มสองจับเอาเบิดเด้
จักคู่แล้วพ่อ
หกคู่
หกคู่ป่ะงวดนี้
ก็เบิ้ลละ
อันไหนป่ะครับ
มันมีเบิ้ลคู่หนึ่ง
มีเบิ้ลพร้อมป่ะพ่อ
ครับ
ครับผม
คันเล่นแต้มเนี่ยมันต้องมีเบิ้ลพร้อมตัว
<laughs> เออ
เอาจะ 20
20 ครับผม
11
11
93
93
48
48
75
75
66
66
นี่เบิ้ล
ครับ
อันนี้ ถ้าสามตัวนี่ ถ้าสามตัว คันผู้ใดมักอยากเล่นสามตัวก็ลองเอาเก้าใส่คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันได้แต้มหนึ่งสามตัว
ครับ จับให้จักหางพ่อ
เอาเก้าใส่เลยว่าคันผู้ใดมักตัวใดนะ
หลักร้อยเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลักร้อย บ่าวเฒ่าเขียนให้หลักร้อยเก้า เอาเก้าใส่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ
เพราะว่ามันนั่น มันได้แต่แต้ม มันได้แต่เก้าเท่านั้น ใส่แต้มนี่
ครับ จับเก้าใส่
ครับ หามันนั่น บางหันมันก็ออกหาม บาดนี้หามันออกกลับมาคือเก่านะ หามันมาเบิ้ลคือเก่าแหม
ครับ
แต่ว่าเก้านี่ก็เป็นตามาซะเด้อล่ะ
เอาเป็นตามาที่พ่อ เก้าสองตัวต้องเหลือตัวหนึ่งละผมว่า
ใช่อยู่แล้ว มันบ่มาอีกสามตัวพุ่น
999 ที่พ่อ
เก้าบนเก้าล่างนี่แล้ว
อ๋อ เอาพ่อ แต้มสองนะครับท่านผู้ชม 20 ก็ได้สอง 11 ก็ได้สอง 93 ก็ได้สอง 48 ก็ได้สอง 75 ก็ได้สอง 66 ก็ได้สอง 66 เป็น 12 เป็นแต้มสองท่านผู้ชม โอ้พ่อ สูตรพ่อนี่หนีเลขดังเลยตัวนี้
หนีเลขดังแล้ว
มีติด
เลขดังมัน
มีติดแปดคู่เดียว 48
สูตรเลขดังนั้นมันมีอยู่ อีกสูตรหนึ่งมีอันนั้นมีหกคู่ งวดก่อนมันก็ออก มันยังออกตัวกลับ
ครับ
ออก 79
ครับ เน้น
มา 79 ในสูตรนั้น แต่ว่างวดนี้มันเลขดังนั้นมันมี 28 อยู่หั่น
ครับ
ยังบ่เอามาลงดอก มันมั่วซั่วกัน
เน้นคู่ใดล่ะพ่อ
อยู่นี่เจ้
ครับ
คันอยู่นี่ก็สิเน้นอยู่ คู่เน้นนี่ก็สิเน้น 8 เน้น 9 กับเน้น 2 นี่ตัว
ครับ ให้จักคู่พ่อ
คันมันมา มันสิมาติดนี่ละ สามคู่นี่ละ คิดว่าได้เนี่ย
ครับ
คันผู้ใดมักหลักร้อยก็เอาเก้ามาใส่ เพราะว่ามันแต้มหลักร้อยสามตัวมันออก มันเด่นแต้มหนึ่ง
ครับ เน้น 20 บ่พ่อ
คันมันสิออกอีหลีว่าสิมี 20 93 48 นี่ต้นตัว
20 93 48 แต่ 48 นี่บ่เห็นออกจักเทียที่พ่อ
แต่ว่ามันก็ออกยาก
ครับ
เป็นเลขที่ออกยากตัวนี้
ครับผม
100 กว่างวดมัน 100 กว่างวดมันยังมาออกเทื่อนึง
เอานะครับ แต้มบนแต้มสองแต้มล่างเลยพ่อ
แต้มล่างนี่ แต้มล่างนี่แต้ม 8
ครับ ล่าง แต้ม
แต้ม 8
เด่น โอ้ มาอยู่ตัวนี้เลข 8 นี่
อันนี้ก็มีเบิ้ลคือกันได้นี่ก็ได้ เบิ้ล ครับ สองคู่นี่อยู่นี่
ทั้งหมดจักคู่พ่อ ทั้งหมดจักคู่
หกคู่ครับ
ครับ
ก็มี เอาเลยเนาะ
ครับ
ก็มี 80
80
08 08 08
ครับ
แล้วก็ 71
08 71
62
62
53
53
44
44 จะไม่อีกบ่พ่อ
เอามันตามแต้มมันแหม
ครับ แต้ม 8
มันมาบ่มาแล้ว
ครับ
แล้วก็ 99
99
แต่ว่า 99 นี่มักอยู่เด้นี่
ครับผม
มักอยู่ 99 เพราะว่ามันขึ้นบนแล้วมันสิเที่ยวลงขึ้นบนลงล่างอยู่นี่ เบิดปีอยู่นี่
ครับ แต้ม 8 อันนี้คือเป็นสูตรแต้มเด่นบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ ตัวมักกันนี่ละ คันมาเบิ้ลนี่ คิดว่าอยู่มาดอก 44
ครับ
คันมาเบิ้ลนี่ต้องมา 99
ครับ
คันบ่เบิ้ลนี่ก็สิมา 53 พี้ละ
ครับผม
นี่ละ มันเข้ากับหลัก 10 ได้ 53 นี่
ครับ
เออ ถ้ามาเก้าก็เข้าหลัก 10 นี่
ครับ
มานำกันนี่ละ
เน้นตัวใดพ่อ
เน้น 53 กับ 99 นี่แหละครับ
เน้น 53 กับ 99 ครับ
แต่ว่าอันผู้ใดมักนั่นก็ซื้อไว้เบิดคู่ตัวก็ได้
ครับ เน้น 53 กับ 99
ครับ
เอาท่านผู้ชม
แต่ว่ามันสิออกบ่ออกมันก็บ่รู้จักได้ล่ะ แต่มันสิออกแต้มใดเนาะ ถ้ามันผิดมันพลาด
มาเบิ่งนำกันครับ หน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ เอา พ่อเดชก็อยู่ในสายนะครับผม อ.เดชขอนแก่นนะครับผม นี่ครับ งวดเก่าเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสูตรแต้มเด่นบนล่างได้อพี่น้องเด้อนะครับผม จังถารอชมจากโค้งสุดท้ายหาเปาะพ่อให้สูตรเด่นมาอีก แต่ว่านี่เป็นสูตรที่เข้าบนล่างนะครับ งวดที่แล้ว 79 บน 16 มา 61 ล่างนะครับ พ่อเพิ่นก็ว่ากลับตัวด้วย นะครับ เอางวดนี้ได้มาแล้วนะครับพี่น้องนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ พ่อเพิ่นให้แต้มบน บนแต้มเด่น 2 นะครับผม 20 11 93 48 75 66 หลักร้อยเอา 9 ใส่เด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยเอา 9 ใส่นะครับ ล่างแต้มเด่น 8 นะครับ มี 08 71 62 53 44 99 นะครับ อันนี้เป็นแต้มเด่นแต้ม 8 นะครับ ชุดบนเน้นที่ 20 93 48 นะครับ งวดที่แล้วกับมาตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่น 79 นะครับ 79 มาตรงๆนะครับ พ่อเดช อ.เดชขอนแก่นนะครับผม ล่างนะครับ 08 71 62 53 48 99 นะครับผม เด่นที่ 53 กับ 99 เด่นตามนี้เล่นมาพ่อ
ครับ ตามนี้ล่ะ
แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม FC ก็ถามเขามาหลาย คอมเมนต์เขามาหลายนะครับ โอ้ แต่ว่า 8 มาแฮงนี่พ่องวดเนี่ย <laughs> เอาแคปหน้าจอครับ
แต่เด่นอยู่บน
8 นี่พ่อก็คิดว่าจะมาแม่นบ่พ่อ
มาครับ เด่นเด่นเลยล่ะ 8 นี่
เอาถ้า 8 มาบ่มีได้ของพ่อเนี่ย ชุดบนเนี่ย ถ้ามาบนน่ะ
เอา มี ก็มา 48 เด้อ
<laughs> มา 48 ถามมาคือมา 48
ครับ คันบ่ 48 ก็สิ 28 อยู่หม่องปุ่น แต้มนี่ก็สิหลุดไปซั่นตั๊ว
ครับ
แต่ว่าคิดว่าสิบ่หลุดได้ล่ะ
หลักร้อยงวดนี้ 9 แม่นบ่พ่อ
คันแต้ม 2 นี่หลักร้อยต้องเป็น 9
ครับ
เพราะว่าสามตัวมันผมเฮ็ดได้แต้มหนึ่ง
พ่อเสียดายงวดที่แล้วไหม 879 โอ้
อันนั่นสูตรแต้มมันนั่น สูตรแต้มมัน มันหลุด
ครับ
บาดนี้เอาสูตรมันหลุดว่ามันได้ 979 พุ้นเด้ล่ะ
ครับ
บาดนี้เลยเอาออกซ้ำสูตรนั่น
ครับพ่อ
เลยเด่นอยู่แต้มหนึ่ง
ครับ
สูตรหลักร้อยมันนั่น สูตรไอ้หลักไอ้ร้อย 10 หน่วยนี่มันบ่หลายสูตร
ครับ
มันมีแค่สามสูตร มันสูตรเก่าแล้ว
ครับ
แต่ว่าสูตรหลัก 10 หลักหน่วยนี่ มั่นคงอยู่ดอก
ครับ
ผมเฮ็ดย้อนหลังไปกัน เฮ็ดย้อนหลังแต่เดือนมกราพุ้นน่ะมา บ่ทันหลุดจักงวด
ครับผม
นั่นล่ะผมก็เลยเฮ็ดจังซี่ตลอดมา
เอาเนาะพ่อ บ่าวเฒ่าจะรบกวนส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆโค้งสุดท้ายจังรอว่าพ่อจะสรุปให้ผมเด่นชุดนี้ แล้วก็จะมีให้อีกชุดบ่หรือจังไหน หรือจะมีชุด
ครับ ครับ
ชุดฟันธงบนล่างเน้นๆให้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ เอาขอบกราบขอบคุณนะครับ อ.เดช พ่อเดชเด้อพ่อเด้อ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับ FC กับคอมเมนต์ถามกันเข้ามาหลายนะครับผม งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 อ.เดชขอนแก่นหรือพ่อเดชนะครับ ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ที่สำคัญนะครับ ให้รวยๆ ให้เฮงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตลอดปีตลอดไป แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ